าการทักทายสบายด,ดีเอฟซีเบอร์ทุกคนเพราว่าฝั่งไทยฝั่งล้าเมืนเนมาพบกระซ่องบาเตยมเมเนบาเตยพาพี่พานนองมากินตํามมะุงนี่ทุกคนตั๊มมะุงหลวงแบบหลวงพระบางเด้อทุกคนแต่ว่าขั้นตอนบาเตยไม่ได้เห็นให้เบงเมเนเอเากินกับหมูกรอบนี่หมูกรอบเผาเอาเห็ดใหม่ๆซดๆห้สอ,สหอน,อนตอนนี้กินกับตับมมะุงแล้วก็ผักๆๆก็จะกจมีพผักสลัดแล้วก็มีมะเขือด้อเด้อทุกคนมะเขือเปาะ มาเคืียรยังบ่ล่ะเอาทุกคนบะบายาวมื้อนี้เฮากินตำมะหุ่งกับหมูกรอบเนาะทุกคนเนาะเอาเฮามาลุยกันเลยหมูกรอบแซ่บๆซ่นี่เสียงกรอบขอบขอบเลยกับตำมะหุ่งแซ่บๆซ่ตำมะหุ่งใส่น้ำปูทุกคนนี่แบบล้วงผ้าบางเลยเด้อทุกคนอืมอืมอืม tắm sạch xa đây Mình nghĩ cả tốt sầu nó phạt cũng khương vậy Cả nhâm sầu คำใหญ่ๆแล้ว <laughs> อ<ม>ืมอืม แต่ข้าเนียวจักคําสองคำ่มกว่าคั่ใหญ่อืญ่ตมะหุงแซบแซบแบบไหนข้าวเหนียวเราจําเจอมนแดดป้ายห่อยอืม, <laughs> อม

กบกบกบืมื่อนี้ไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเน้ะมือนี้ถ่ายคลิปกินอยู่เพื่อนซือทุกคนอืม Stas. Mm. Mm. 음음 <laughs> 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 Thank <laughs> ยิงเอากรอบนังกรอบมาหน,น่อยตัหมหงเนี่ยแซดด่บไปาลทุกคน มันขัาขนาดทุกคนประกอบอะขนาดใหญ่ไป เดือใ,ใจขนาดเอาซ c ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าหากว่าย MC ทันใดอยก,อกเลืมบอเตยคลิปหน้าได้ก็อ,อย่าลืมคอมเมนต์ใ้คลิปนี้ได้นะทุกคนนะบทเทอเตยโอกานาบาทเทอเตพผาทุกคนไม่เบิ่ง การบุญกินเกียของงนส่วนเผาเราเทิงหรือว่ากุมมุ้เราทุกคนเนาะอย่าลืมติดตามเด้อหากว่ามีเวลาบตัตรเตยไมถ่ายทุกคนได้เบ่งฮึส่งจะเป็นเทศกาลบุญส่วนเผาต่างๆื่อวานละสูงแล้วก็เพลาขา,าเราเทิงต่อไปก็ห่อเนาะทุกคนมีไรส่วนเผาอ๋อ <c oughs> เอาทุกคนสำหรับกีอีเจ้าพี่อีกพบกันใหม่ในลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย